ว่าไง ฉันมีชื่อว่ามิซึคาเสะโทวะ ครอบครัวฉันเป็นตระกูลนักดาบอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ นึกถึงแล้วแบบ ก็อย่างนั้นนะ และแถมพี่ชายฉันยังเป็นอะไรนะ เรียกกันว่าเสาหลักอะ แต่ทำไม ฉันก็ไม่เข้าใจบางอย่างอยู่นะที่ว่า ครอบครัวฉันต้องส่งฉันไปอยู่กับคนอื่นที่เป็นคนแปลกหน้า ฉันไม่เข้าใจเลย เฮ้ยพูดไปแล้วก็น่าเบื่อ
คุณชายครับ ลงมาจากหลังคาได้แล้ว
เห เห คนด้านหน้าเนี่ยมันใครกันนะ
คุณชายครับ คนคนนี้คือคนที่ท่านต้องไปอยู่ด้วยครับ
ฉันคือคนที่จะคอยดูแลฝึกสอนนายเองนะ
ไอ้หนูนี่เหรอที่จะมาเลี้ยงผมนะ ถามจริงเหอะ โอ้ย เจ็บชะมัดเลย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
คุณชายเป็นอะไรไหมครับ
ปากเสียกับผู้ใหญ่ก็ต้องโดนแบบนี้นี่แหละ
ผ่านไป10 ปีแล้ว ฉันก็ได้มาอยู่กับครอบครัวช่างตีดาบ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่มีจดหมายติดต่อมาเลยฮะ แต่ไม่หรอกพวกเขาคงยุ่งนั่นแหละ แต่ฉันทำตามความปรารถนาของฉันให้ได้ ก็คือการที่ เก่งเท่ากับพี่ชายให้ได้ และขึ้นไปเป็นเสาหลัก